สบ,บายดีทุกคนเนาะคลิปนี้เฮาจะพาะทุกคนมาเบิ้งเรื่องอระบบไฟฟ้าหรือวัตถะค่ายไฟฟ้าในเส้นทางรถไฟลาวจีนแถวนี้ว่ามันเป็นยังไงมีอย่างแดเนาะเดี๋ยววันนี้เฮาจะพาะทุกคนไปเบิ้งข้อมูลเฉพาะเรื่องไฟฟ้าของทางรถไฟลาวจีนแถวนี้เนาะจชงก่อนอื่นที่เฮาจะไปเบิ้งข้อมูลก็ฝากทุกคนกดไลค์กดซับจะไครส่งของหอหาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เหตคลิปต่อไปได้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวามาเบิ้งกันเลย ซึ่งในเส้นทางรถไฟลอดจีนนี่ผู้ขับเหมาหรือว่าผู้ที่รับผิดอบเรื่องระบบไฟฟ้าก็คือบริษัทวิศวกรรมไฟฟ้าอู่ฮั่นเนาะก,การไฟฟ้าแห่งประเทศจีนฮั่นเป็นผู้ขับเหมาก่อสร้างและการติดตั้งระบบไฟฟ้าของ เส้นทางรถไฟลาจีนเฮานี่น้องซึ่งเพิ่นก็ได้เริ่มมาตั้งแต่เดือนธันวาคม2 0 1าเนาะหรือว่าเดือน12ของปี2019ฮะเกาะเพิ่นก็ได้อ่าใช้ระยส2ปีที่ว่าเพิ่นได้เหตุการ์ติดตั้งระบบไฟฟ้าในเส้นทางรถไฟลาจีนเฮานี่เนาะซึ่งว่าเพิ่นก็ได้สําเร็จตามเป้าหมายเส้นทางรถไฟเฮานี่ก็ได้อ่ามีการเรียนสัญจรไปมาได้เป็นทีมห,หอยแล้วเนาะซึ่งว่าเพิ่นก็มีเป้าหมายที่จะเปิดนําไส้ใน,ใน้ายปีนี้ก็คือ วันที่สามธันวาเนาี่เพี่ผจะได้เพื่อนนำใส่อย่างเป็นทางการนั้าเนอกโอเคเนาะทุกคนเอามาเข้าเรื่องกันเลยแต่หากไปยังคลิปมันยาวเกินไปเนาะเพราะว่าคลิปนี้เราก็ตั้งใจสรุปย่อๆเอาเฉพาะเรื่องอะระบบไฟฟ้าหรือว่าบรรดาสถานีไฟฟ้ามาให้ทุกคนหูจะชื่อเนาะโดยเรียกงานโครงการหลักนี้มันมีสถานีจ่ายไฟฟ้าแห่ง10กิโลโวลนี้มีจํานวนเนสถานีนะมันจะนั้นก็นมีสถานีแปลงไฟฟ้ามี ลอยเจ็ดสิบเจ็ดแห่งแล้วก็ยังมีสถานีแปลงไฟฟ้าแห่งดันตามอีกสามสิบสองแห่งส่วนสายเคเบิลเมนมีทั้งหมดจำนวน 1, หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่กิโลเมตรสถานีแปลงไฟขับเคลื่อนมีอยู่ที่สิบแห่งส่วนควบคุมนี้มีหนึ่งแห่งนอกจากนี้กันยังมีการติดตั้งสายซักนำของระบบส่ทรงเหนือหัวมีอยู่ที่จำนวนห้าร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรแล้วก็ไฟยังทางให้แสงสว่างสลับอุโมงค์ท่านมีอยู่ที่ 1, 9, 9, หนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรแล้วนอกจากนี้กันยัง อนนี้อื่นอีกหนอนนรายการย่อย,ยๆที่พนบดไดาระบ,บุมาให้เนาะอาจจะรวมอยู่ทางสถานีต่างๆที่พนบดได้แจ้งให้ฮู้เนาะอันนี้ที่เราได้มาก็เป็นข้อมูลอองไงๆเป็นข้อมูลอะไรไงๆอันนี้จะมีจํานวนสถานีต่างๆที่เราในวอลไปนสำหรับคลิปนี้เอาปีมาอัปเดตให้ทุกคนสั้ันๆสานี้นเนาะุดท้ายกากทุกคนกดไ like, ลค์กดซับสไครต์่องของเา้ามในเนาะนะครับอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อับ่จงเตือนคลิปใหม่ๆจากเราเนาะติดตามรับชมว่าคลิปต่อไปเอาสิพาทุกคนมาูเกี่ยวกับเรื่องอย่างเนาะไปแลาทุกคนบ๊ายบาย